สวัสดีค่ะพี่น้องคะกลับมาพบกันแล้วค่ะการพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกพบกันวันนี้ค่ะในวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ค่ะลักษณะอากาศบ้านเราจะเป็นแบบไรกันบ้างนะก่อนอื่นเหมือนเดิมค่ะไปเลขข้อมูลแบบมาประกอบการพยากรณ์กันสักนิดกันก่อนค่ะ เราไปเริ่มต้นกันที่แผนที่อากาศประจำวันค่ะรองสีส้มๆอย่างอยู่เลยพี่น้องค่ะเรียกว่าร่องมรสุมนะร่องมรสุมตัวนี้ก็ได้ผ่านผ่านบริเวณของภาคเหนือค่ะทางตอนบนของภาคอีสานและก็ประเทศลาวนะคะลักษณะการดังกล่าวค่ะก็เลยทำให้นะบริเวณประเทศไทยของเราก็ยังมีฝนตกในพื้นที่นะคะแล้วอาจจะมีฝนตกหนักใดในบางแห่งโดยเฉพาะพื้นที่ของภาคเหนือนะคะ ไปต่อกันที่ภาพถ่ายดาวเทียมกันบ้างค่ะวันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีเมฆเป็นส่วนมากนะคะหรือว่ามีเมฆมากนะคะในบริเวณของทะเลอันดามันตอนบนบนค่ะแล้วก็จะมีมั่งค่ะเมฆที่อยู่ในบริเวณของอ่าวไทยตอนบนบนนะคะ ไปเลยผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์ที่ชุมพรกันมั่งค่ะพี่น้องคะวันนี้ค่ะเรดาร์ชุมพรนะตรวจปกคลุมฝนในพื้นที่แล้วค่ะที่อยู่ในบริเวณของทะเลอันดามันแล้วค่ะพี่น้องคะที่เป็นสีเขียวนะบริเวณหน้าชายฝั่งของประเทศพม่านะคะและคาดว่ากลุ่มฝนบนนี้นะคะจะเคลื่อนตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงนี้ค่ะเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะพาฝนขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ไปที่เรดาร์สทิงพระค่ะวันนี้ก็เช่นกันค่ะตัวปกคลุมฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางแล้วค่ะในบริเวณของทะเลอันดามันนะคะพี่น้องคะและในบริเวณของทะเลอ่าวไทยมั่งค่ะนั่นที่บอกค่ะช่วงนี้เป็นช่วงของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามีลมตะวันตกเข้ามามั่งนะคะก็เลยทำให้กับกลุ่มฝนบนนี้นะ มีการเคลื่อนตัวค่ะไปทางทิศตะวันออกเรื่อยๆนะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นค่ะในพื้นที่ของภาคใต้บ้านเราโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยอาจจะมีฝนอยู่ในพื้นที่ในบริเวณในช่วงวันบ่ายๆถึงค่ำค่ะพี่น้องคะ ทีนี้ก็ไปต่อกันที่การรายงานอุณหภูมิค่ะรายงานอุณหภูมิสูงสุดเล็กว่านะคะเราวัดได้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดแปด องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะ ในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้ค่ะเราวัดได้อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสี่ องศาเซลเซียสค่ะที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัด Songkhla ค่ะ ไปต่อกันที่ฝนค่ะและว่าค่ะในพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกพี่น้องคะมีฝนตกนะคะอยู่ตั้งแต่ในกินเขียวๆฝนเล็กน้อยค่ะเรื่องเรื่องนะฝนปานกลางค่ะเล็กว่าค่ะพื้นที่ที่มีฝนตกมากที่สุดนะคะอยู่ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ค่ะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะวัดฝนได้อยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ เอาละค่ะทีนี้เลขข้อมูลกันว่าแล้วนะคะพี่น้องคะเราไปเลขการพยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้ค่ะช่วงนี้ค่ะพี่น้องคะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะที่มีกำลังปานกลางนะคะก็ยังพัดปกคลุมในพื้นที่ของบริเวณทะเลอันดามัน ภาคใต้และก็อ่าวไทยค่ะทำให้ช่วงนี้นะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราก็ยังมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในหลายพื้นที่ค่ะแล้วอาจจะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งนะคะที่นี่ไปเลยในรายจังหวัดกันค่ะวันนี้พี่น้องคะตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรียาวลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสเป็นสีแดงหมดเลยนะคะคือมีฝนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยค่ะ แล้วอย่าลืมว่าบริเวณพื้นที่ในจังหวัดไหนที่มีสัญลักษณ์พันนี้หมายถึงว่าบริเวณนั้นค่ะจะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งของจังหวัดนั้นนะคะเมื่อชุมพรพี่น้องคะก็จะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งค่ะวันนี้นะ ทีนี้ไปต่อที่การคาดหมายอุณหภูมิกันบ้างค่ะวันนี้เราคาดหมายว่าอุณหภูมิต่ำสุดค่ะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะคะ ในส่วนของอุณหภูมิสูงสุดค่ะวันนี้เราคาดหมายว่าอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ไปที่พี่น้องชาวเรือชาวประมงค่ะในช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นอ่าวไทยตอนบนนะอ่าวไทยตอนล่างค่ะช่วงนี้ก็เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมในพื้นที่ของเลบ้านเรานะคะ วันนี้ค่ะลมก็อยู่ที่ความเร็วสิบห้าถึงสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทำให้คลื่นนะห่างฝั่งพี่น้องค่ะฟังดีๆนะทางอ่าวไทยตอนบนและไทยตอนล่างเลยค่ะพี่น้องค่ะห่างฝั่งก็คลื่นสูงที่หนึ่งถึงสองเมตรค่ะแต่ว่าถ้ามีฝนฟ้าคะนองก็คลื่นสูงมากกว่าสองเมตรได้ค่ะพี่น้องคะแล้วค่ะในช่วงนี้นะบริเวณไหนที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะพี่น้องให้ระวังลมกระโชกไว้ด้วยนะคะ อ่าไปต่อที่ค่ะไปสภาวะอากาศเจ็ดวันข้างหน้านี้ค่ะเราไปเริ่มที่พี่น้องฝั่งใต้ฝั่งตะวันตกบนถึงโคนแล้วนะคือพี่น้องที่อยู่ในบริเวณของจังหวัดเพชรบุรีลงมาจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีพี่น้องคะสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์พี่น้องคะตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด ไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดพี่น้องคะฝนก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดช่วงนะ เช่นกันค่ะพี่น้องภาคใต้ฝั่งตอนล่างค่ะตั้งแต่จังหวัดโคนลงไปถึงจังหวัดนราธิวาสพี่น้องคะอาทิตย์นี้ก็เหมือนกันเลยค่ะพี่น้องคะ ฝนก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดช่วงนะ โอเคค่ะวันนี้ก็เข้าจบการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศไว้เพียงแค่นี้พี่น้องค่ะเหมือนเดิมนะมีไรส่งไส้ไรนะคะ โทรมาหาพวกเราโดยตรงค่ะอย่าไปเชื่อใครอย่าไปฟังใครเกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศโทรมาหาอุตุเลยค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็อย่าลืมพี่น้องค่ะก็ช่วยฝากกันสักนิดนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเรานะเพื่อเป็นการอะไรอะขยายข่าวพยากรณ์ออกไปเผยเผยแผ่ค่ะพี่น้องค่ะเผยแผ่ข่าวพยากรณ์อากาศออกไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะติดตามชมกันมาตลอดนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไว